ตอนนี้กระแสรถยุโรปกำลังมาแรง คันนี้เนี่ยอาจจะมองเห็นว่ามันก็จะเป็น E-Class W211 ป๋าๆคันหนึ่งคันนี้บอกเลยว่าโคตรร้ายเลย เพราะว่ามันเป็น E63 AMG รถแท้นะครับ แต่รถใครเนี่ยให้ดูเลขทะเบียนแล้วไปเดากันเอาเองแล้วกัน E63 AMG คืออะไร คือเป็นรถตัวพิเศษที่ออกมา แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยเป็น V8 ความจุ 6.3 ลิตร ความแรงก็ระดับ 500 แรงม้า แต่ที่สำคัญคือรถพวกนี้ 500 มาจริงนะ แต่ไม่ขี่ไม่เหนื่อย แล้วก็ขี่ใช้งานได้ทุกวันด้วย ภายในเนี่ยก็เท่าที่ดูเมื่อกี้เนี่ยก็จะเป็นแบบภายในสีพิเศษ เป็นสีออกแบบสีเบจอมส้มๆคล้ายๆคล้ายๆสีชานม ซึ่งมันเป็น option พิเศษ คือพูดง่ายๆคือมันเป็นรุ่นท็อปนั่นแหละ แล้วก็เรื่องของช่วงล่างก็เป็นถุงลมที่เป็นถุงลม adaptive ไม่ใช่ถุงลมแบบ stand ไม่ใช่นะครับ เป็นถุงลมที่ปรับตามความเร็ว ปรับตาม speed แล้วก็มีโหมดปรับทุกอย่างเนี่ยให้มันเหมาะสมกับการขับขี่ ซึ่งผมบอกว่าแค่นี้แม่งก็เทพแล้ว ได้ทั้งความนุ่มนวลแล้วก็ความเร็วสูงเนี่ยก็ได้ทั้งความมั่นคง ดูที่ล้อกับเบรกกันแล้วกันครับ AMG เนี่ย AMG ก็จะเป็นล้อลายดาวสมัยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยจะเรียกว่าเพนทา แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมขอติดไว้ก่อนนะว่าไม่ทราบว่ามันเรียกว่าอะไรแต่เป็น AMG แน่นอน ระบบเบรกมาจัดเต็มครับขนาดล้อใหญ่ขนาดนี้เบรกมาเต็มทั้งหน้าทั้งหลัง ถ้าใครอยากที่จะได้รุ่นนี้ แล้วก็มาทำเนี่ยก็สามารถทำได้ เพราะว่าตอนนี้ราคาตัวรถเนี่ยก็เหลือไม่กี่ตังค์คือไปเอาของมาปุ๊บเรียกว่าสับของมันง่ายดีเพราะรถยุโรปเนี่ยพื้นฐานมันเหมือนกัน หรือใครจะเอาลุคข้างนอกหล่อๆแบบนี้แล้วก็เครื่องเดิมหรือว่าอาจจะแต่งนิดหน่อยใส่ supercharge อะไรเนี่ยขับขี่ใช้งานทุกวันผมว่าโอเคนะ คุ้มค่ากับค่าใช้จ่ายที่จ่ายไปครับ